สวัสดีครับผมร้านเฮงซาวด์แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะพามาชม ชุดเครื่องปรุงนะครับผม คอร์ส EQ ไดเวอร์แร็ค มิกซ์ดิจิตอลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับคลิปประจำวันที่ 17 มีนา 2565 นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลย ครับผม เดี๋ยวเราพามาชมเครื่องปรุงกันก่อนนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปรวมเครื่องปรุงนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นปีนะครับผมเป็นปี NTN นะครับ NTN นี้ พูดถึงว่าเป็นแนวคลาสสิกนะครับผมเสียงดีมากผม ครับเสียงดีมากเลยนะครับตัวเนี้ยเพราะว่า ผมได้ลองเองกับตัวเองแล้วนะครับผมว่ามันเสียงนี่มันใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเบสกลางไอแหลมนะครับผม ครับ ระบบ ไมค์นะครับผมระบบออกระบบทุกอย่างนะครับผมถือว่าเสียงดีนะครับ PNTN นะครับ ตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม PNTN เราเลือกได้เราจะใช้ช่อง tuner aux phone หรือว่าไมค์นะครับผมนี่แหละครับ สวยๆอย่างนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันครับ นี่แหละครับ ด้านหลังก็จะมีให้เลือก จะต่อ tuner aux play หรือว่า record ก็ได้นะครับผมเป็น phone output นะครับผมเอาก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอา นะครับมีปลั๊กด้านหลังให้เราต่อกับเครื่องตัวอื่นได้นะครับผม ถือว่างานดีนะครับปีสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนนะครับปีรุ่นแรกๆนี่เครื่องในก็แน่นนะครับอยู่ข้างในนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปก็จะเป็น คอร์สดิจิตอลนะครับผมหรือว่าเราเรียกกันว่า driver rack นะครับผม driver rack มาลานี่นะครับผมรุ่น DPA 260 RTA ตัวนี้สภาพโอ้ถือว่าใหม่นะครับ ถือว่าใหม่พอสมควรนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องจูนอะไรนะครับผมเพราะว่าท่านที่ใช้สองทางอยู่ก็เอาไปใช้ได้เลยอาจจะมีการ ตกแต่งเสียงหรือว่าเพิ่มเบสกลางแหลมแล้วเราก็เพิ่มได้อีกนะครับผมถ้าเราไม่พอใจในเสียงที่เขาตั้งมาแล้วก็สามารถเข้าไปเพิ่มได้นะครับผ่านสาย USB นะครับผมครับตัวนี้สภาพใหม่ก็อยู่ที่ราคาก็ 10,500 บาทนะครับผมนะครับตัว มาลานี่260 RTA นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Driver Rack ของ Microtech นะครับผม Microtech ตัวนี้รุ่น PLD 26นะครับผมนะครับเป็น Driver Rack เหมือนกัน Mix Digital ไม่ใช่ Cross Digital นะครับผมของ Microtech นะครับ ตัวนี้ขายกันอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผมสภาพก็ใหม่เหมือนตัวบนเลยครับเนี่ยใหม่เหมือนตัวบนเลย ครับถัดลงมาก็จะเป็นของ d i v e r l a c DBX นะครับผม d i v e r l a c DBX PA นะครับผม d i v e r l a c PA นะครับตัวนี้ก็จะ เล่นได้ทั่วๆไปทั้ง 3 ทาง 2 ทางนะครับ มีโปรแกรมสำเร็จอยู่ ในตัวแล้วนะครับผม 50 โปรแกรม บางคนถามมาว่าแท้ไหมนะครับผมไอตัวนี้ก็จะเป็นก๊อป 3A แล้วกันนะผมจะบอกว่าเป็นก๊อป 3A แล้วกันนะครับผมเป็นงานเกรดดีครับผม ที่ พี่ๆเพื่อนๆใช้กันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทนะครับผม ครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น EQ Olis นะครับ EQ Olis รุ่น 1231 นะครับผม สไลด์ยาวนะครับผม สไลด์ยาว 1231 ขายกันอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับผม ถัดมาก็จะเป็น EQ ของ NTS นะครับผม NTS นี่ถือว่าสภาพใหม่อยู่ แต่ก็จะมีตำหนิอยู่ตรงก้านสไลด์นะครับผม แต่เราก็ยังปรับได้อยู่นะครับ ยังปรับได้อยู่ แต่เสียงดีครับตัวนี้เสียงดีของ NTS นี่ครับตัวนี้ อันนี้แสงอาจจะจ้าหน่อยนึงนะครับผมตำหนิก็คือมันจะมี สไลด์หักอยู่หนึ่งสอง สองก้านสามก้านนะครับผมสี่ก้านนะครับผมแต่ก็ยังปรับได้อยู่นะครับนี่ครับ option ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอยู่นะครับ ตัวนี้เราขายถูกๆกันอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ รุ่น EQ 231 นะครับ ของ NTS นะครับของ NTS นะครับ NTS อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ พี่ท่านไหนรับได้ก็จัดไปเลยครับ เราขายกันถูกๆ ต่อมาก็จะเป็นปี้ Eurotech นะครับผม ปี้ Eurotech ตัวนี้แยก sub นะครับ ด้านหลังก็จะมี sub out นะครับผมให้เราต่อ ช่อง Input ก็จะมีเลือกตั้งแต่ CD VCD เทป tuner นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็น PNPE นะครับรุ่น 3D นะครับ CK00 นะครับผม CK น่าจะเป็น 001 นะครับ001 นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว sub out มี volume ปรับ sub out ด้านหลังนะครับตัวนี้ครับNP นะครับผม ดูต่อไปดูต่อไปครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น เอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟก Alesis Micro 4นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ งานแท้จะเป็นหูมีเนียมนะครับหูมีเนียมนะครับ ไม่ใช่หูพลาสติกนะครับ ตัวนี้แท้แท้มาเลยนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ปรับง่ายนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ในน้ำเสียงในการปรับง่ายนะครับผมหมุนแช่วงกลมนี้ก็ เลือกเบอร์ได้เลยนะครับผม ก็จะมี 99 เสียงนะครับในหนึ่งตัว สองตัวนี้จะเป็นตัวแท้นะครับ ตัวแท้มาเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ตัวละ 2,200 บาทนะครับ นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น ของเอวิน่านะครับผมเอฟเฟกนอกเอวิน่า REV 100โอ้มันหน้าตาเหมือนตัวไหนนอนี่ครับมันน่าจะเหมือนยามาฮ่าเนาะครับผมตัวนี้หน้าตาน่าจะเหมือนยามาฮ่า นะครับคือลูกเล่นก็ปรับง่ายครับ ขึ้นลงนะครับผมบวกลบเสียงก็จะมีอยู่ 99 เสียงนะครับตามหน้าจอที่บอกนะครับปรับ delay decline ได้นะครับผม reverb นะครับขายกันถูกๆอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกของ Eurotech นะครับ Eurotech ครับ Eurotech รุ่น PR 256นะครับผมตัวนี้ก็จะมีอยู่โอ้เป็นเสียงละเอียดเลยครับ มีอยู่ 318 เสียง เราก็ดูที่หน้าจอนะครับตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็คือมันจะมีตัวปรับ Decline Feedback ได้นะครับตัวนี้คือปรับหาง สั้น ยาวได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษขึ้นมาการเปลี่ยนโปรแกรมก็เราก็หมุนไปตามนี้ครับแต่ก็ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกันครับ นะครับราคาก็อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับของ Eurotech นะครับผม ถัดมาก็จะเป็น คอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์ของ CNC นะครับผม CNC นะครับ CNC นะครับก็อยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นปีรุ่นเดียวกันกับตัวนั้นนะครับของ NP 3D นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวขายราคาเดียวกันครับอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม 2 ตัว ถัดมาก็จะเป็นคอร์สโอลิสคอร์ส3ทางนะครับ3ทาง234 XL นะครับเราขายกันที่ 1,200 แล้วครับผม 1,200 บาทนะครับคอร์ส3ทางของ ไอโอลิสนะครับผม เครื่องปรุงเราก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวจะทยอย บอกหลายๆตัวไปนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊ก โฮนิกนะครับผมโฮนิก รุ่น AC 11L นะครับผม ตัวนี้ด้านหลังก็จะมี8ช่องด้านหน้าก็จะมีอีก3ช่องนะครับผม วัดโวลต์เบรกเกอร์มาตรฐานนะครับตัวนี้ สายไฟก็ยาวอยู่นะครับยาวอยู่ ปลั๊กไฟตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับของโฮนิกนะครับผมปลั๊กไฟโฮนิก ถัดมาก็จะเป็น เมกาเทคนะครับเมกาเทคซับวูฟเฟอร์นะครับผมเป็นตัว sub อย่างเดียวนะครับตัว sub เมกาเทคซับวูฟเฟอร์เป็นตัว sub อย่างเดียวของค่ายเมกาเทคนะครับ ตัวนี้เบสหนักครับผมเอาแบบให้หลังคาเพลิงก็ได้นะครับตัวนี้ เปิด4 โมงนี้รู้เรื่องเลยครับผม <laughs> อาจจะโม้หน่อยหนึ่งนะครับผม <laughs> 4 โมงนี้รู้เรื่องครับผม4 โมงรู้เรื่องไงตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับราคายังไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็จัดเลยครับมีตัวเดียวครับนานๆมาที <coughs> ครับถัดมาก็จะเป็น EQ นะครับผม EQ ของ DBX ตัวนี้จะเป็นงานแท้นะครับงานแท้นะ งานแท้นะครับมหาจักรนะครับแท้มหาจักรตัวนี้งานสวยงามครับตัวนี้ เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงครับถ้าเป็นงานแท้นี่โอ้โห บูททีนี้โยกก้านทีนี่เสียงเปลี่ยนเลยครับเนี่ย ครับโยกทีนี่เสียงเปลี่ยนเลยนะครับถ้าเป็นงานแท้เนี่ยผมบอกเลยครับเสียงดีมากครับผมรุ่นนี้ ท่านไหนท่านพี่ท่านไหนหาอยู่ก็จัดเลยราคาก็อยู่ที่3,500 บาทนะครับ DBX 231S นะครับรุ่นสีขาวนะครับ ถัดต่อไปก็จะเป็น EQ Actor นะครับผมอาจจะไปเร็วหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าสินค้ามันมีหลายตัวนะครับผมอาจจะบรรยายสรรพคุณได้ไม่ทั่วถึงนะครับ <coughs> โอเคครับ EQ Actor รุ่น FCS 966 นะครับผม สไลด์ยาวนะครับ สภาพสวยงาม ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับผม ถัด มานะครับผมถัดมาก็จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับผม XR 12 นะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ ตัวแท้บูเซ่นะครับ ตัวนี้ XR 12 นะครับ อันนี้ผมติดราคาผิดนะอย่าเพิ่งตกใจนะครับผม <laughs> ไม่ใครติด5,500โอ้สองเครื่องก็ได้นะ5,500นะครับผม XR 12 เราขายกันอยู่ที่12,000ไอ11,500 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ใครหาอยู่รีบเลยได้ยินข่าวว่าของขึ้นนะครับช่วงนี้ XR 12 นะครับ XR 12 นะครับ ของกำลังขึ้นเลยครับผม ที่ท่านไหนหาอยู่รีบจัดนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นรุ่น 16 ครับ XR 16นี่ครับ XR 16 จะมาคู่กันกับ 12 นะครับ XR 16 เราขายกันอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็งานบูเซ่เหมือนกันครับของแท้ครับของแท้สองตัวนี้ของแท้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น Driver Rack DBX DBX ตัวนี้จะเป็นงาน 3A นะครับ DBX ตัวนี้ DBX 260 นะครับผมจะเป็นงาน 3A ราคาก็อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม Driver Rack หรือคนหรือว่าคอร์สดิจิตอลนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็น feedback นะครับ feedback ของ Behringer นะครับผมสาวกหูดำก็จัดเลยนะครับ กันหอนนะครับกันหอนตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ กันหอนของ Behringer นะครับผม อันนี้จะเป็น Dynamic Processor อันนี้จะเป็น Compressor นะครับผม Auto Com นะครับของ Behringer เหมือนกันครับ Behringer ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ 1 2 3ไอจะเป็น คอมเพรสเซอร์ของไอ Behringer ก็อยู่ที่ราคา 2,300 บาทนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นDynamic Multicom นะครับ ตัวนี้จะเป็น4ไมค์นะครับ คอมเกต4ไมค์นะครับผมใช้ได้4ไมค์ตำหนิก็จะมีครอบ volume หายนะครับ ครอบก็คือตัวครอบตัวนี้นะครับ แต่ก็ยังหมุนได้นะครับ เราขายตามสภาพไปก็อยู่ที่ตัวละ 2,000 บาทนะครับผม สำหรับมุมนี้ก็ เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีก ด้านหลังยังมีครับยังมีอีกนะครับ ด้านหลังก็จะมี EQ อยู่นะครับ EQ PN นะครับผม PN 2231 ตัวนี้ยังใหม่ครับผมนะ สภาพยังใหม่เลยครับตัวนี้ สวยครับตัวนี้ครับ สวย 2231 สไลด์ยาวนะครับ อยู่ที่ราคาก็อยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นยี่ห้อ MA Michael Land นะครับ ตัวนี้เป็นงานเกาหลีนะครับผมงานเกาหลีนะครับ งานเกาหลีกับราคาก็อยู่ที่ 2,900 บาท ก็จะมีเข็ม VU นะครับ เข็ม VU เวลาเราเปิดก็จะคลาสสิกไปอีกแบบนะครับผมก็จะมีตำหนิแค่ว่าเข็มฝั่งหนึ่งก็จะอาจจะกระดิก ขึ้นไม่ปกตินะครับผมเพราะว่าก็อายุก็นานพอสมควรครับ เราขายกันตามสภาพนะครับผมแต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็น EQ นะครับ EQ Jumper นะครับผม EQ Jumper สไลด์ยาวนะครับ รุ่น 1231 นะครับ ตัวนี้ก็สภาพใหม่อีกแล้วนะครับผมนะ อยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะครับผม ราคาประหยัดประหยัดให้เพื่อนๆพี่ๆได้เอาไปใช้กันนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็น EQ Jumper ตัวนี้ก็จะเป็น Jumper แต่เป็นสไลด์สั้นนะครับผม นี่แหละสไลด์สั้นJumper รุ่น 231 นะครับผม ใช้งานได้ปกติเราขายกันอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นหน้าเขียวอีกแล้วนะครับหน้าเขียวของใครเอ่ยอ๋อของ BSS นะครับผมต้นตำรับนะครับผม BSS นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 2,700 บาทนะครับผม SCS 996 นะครับตามรุ่นเขาเลยครับสไลด์ยาวนะครับต้น สีเขียวสวยๆนะครับผมถัดลงมาเป็น EQ สไลด์ยาวของ ATS นะครับอาจจะมืดหน่อยเพราะมันอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้บังอยู่นะครับEQ ของ ATS นะครับ ATS 1231 นะครับผมสไลด์ยาวนะครับ สภาพสวยก็อยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะครับผม พวก rack นี้ก็ยังเป็นสินค้าใหม่นะครับพวกนี้ถ้าพี่ตัวไหนสนใจเราก็ขายกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาชมกันตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปนี้เราภูมิใจนำเสนอนะครับผม จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับผม Soundcraft นะครับผม Soundcraft ตระกูล UI นะครับมีทั้ง 2 ตัวนะครับ มีทั้ง UI 12 นะครับ UI 16 นะครับ รอบนี้หลุดมา 2 ตัวพร้อมกันเลยนะครับผม นี่ครับของแท้แน่นอนครับนี่ครับใบรับกันนะครับผมทั้ง 2 ตัวนะครับ พี่ท่านไหนที่ชอบรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กก็จัดเลยครับผม UI 12 เดี๋ยวเรามาดูตัว UI 12 ก่อนนะครับนะ UI 12 นะครับนะสภาพนี่โอยังใหม่ครับ UI 12 เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง นี่ครับผมด้านหลังสวิตช์นะครับ นี่ครับ serial number นะครับผมนี่แหละ ครบทุกอย่างนะครับผม อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ UI 12 เราขายกันอยู่ที่11,000 บาทนะครับผม11,000 บาทนะครับผมสำหรับ UI 12 นะครับ11,000 บาทนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่นะครับ Soundcraft UI 16 นะครับผม 16 ไมค์นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยเหมือนกันครับ สวยทั้งสองตัวนะครับผม ตัวนี้ นะครับ <coughs> สวยมากครับผม ทั้งสองตัว ไอ UI 16 นี่เราขายกันอยู่ที่ราคา 13,700 บาทนะครับผมนะ ตัว 16 บาทไอตัว 16 นะครับ UI 16 เดี๋ยวดูด้านหลังทั้งสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังทั้งสองตัวนี่ครับ ของแท้แน่นอนครับผมนี่กล่องยังอยู่ครับผมกล่องยังอยู่ ใบรับประกันก็แปะอยู่ด้านข้างนะครับผม อาจจะประกันหมดแล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าเป็นเดิมๆครับกล่องยังอยู่ถือว่า เจ้าของรักษาดีมากครับผมนะครับ มันไม่มีงานนอกจากไปซื้อมาหัดจิ้มหัดเปิดนะครับผม นี่ครับ ครับ ตัวใหญ่ก็อยู่ที่13,700 บาทนะครับผม ตัวเล็กก็อยู่ที่11,000 บาทนะครับผม พี่ท่านไหนสนใจก็เลือกได้เลยครับ ชอบพี่เล็กหรือว่าชอบพี่ใหญ่ก็จัดได้เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม mix อนาล็อกกันต่อนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดู mix อนาล็อกกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันต้นกันที่มือสองแล้วกันนะครับผมมือสอง ตัวนี้เป็นของออโต้นะครับผม mix ออโต้ ถ้าพูดถึงก็จะเป็น mix ที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกหวาน ปานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับผมมา <laughs> อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นLY NX MX 164นะครับผมหรือเขาเรียกว่ารุ่นออโต้164 USB นะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น16ไมค์นะครับนี่แหละสวยๆอย่างนี้แหละครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ ผ่านการทดสอบจากร้านเราเรียบร้อยนะครับผมว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับเอฟเฟกต์2ชั้นนะครับผมเอฟเฟกต์2ชั้น เสียงใสซิปแน่นอนครับผม EQ ในตัวนะครับ EQ 2 4 6 8 9 9 band นะครับผมไม่ใช้ก็ได้นะครับมี aux เอิร์ครบหมดนะครับด้านหลังนี่ครับด้านหัวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยนี่ครับ aux เอิร์คครบหมดนะครับระบบมอนิเตอร์นี่ได้หมดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็น ไอ้ไมโครเทคนะครับไมโครเทค mix ไมโครเทคตัวนี้มือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งนะครับผมโอ้ยังไม่ครับผม มือสองนะมือสอง รุ่น GS 12ตัวนี้12ไมค์นะครับผม12ไมค์เอฟเฟกแท้ ไอ้ USB Bluetooth ได้นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้นะครับ มือสองนะไม่ใช่มือหนึ่ง <laughs> มันใหม่มันใหม่ครับมันใหม่ครับตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับผม ชอบ แบรนด์ยี่ห้อไมโครเทคก็จัดเลยครับผม ครับถัดมาก็จะมาดูตัว คาเฟอร์นะครับผมคาเฟอร์ตัวนี้ก็เป็นรุ่น8ไมค์นะครับ8ไมค์อันนี้ผมห่อพลาสติกไว้ให้นะครับเพราะว่ามันสวยแต่ก็เป็นมือสองนะครับผม ตัวนี้มือสองก็ ตัวนี้รุ่น8ไมค์ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 3,500 บาทนะครับผมนี่แหละครับตัวนี้ครับเสียงมันสะท้อนเป็นพลาสติกผมคุมไว้ให้นะครับผม ครับ 3,500 บาทครับสำหรับตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็น power mix ตัวนี้เป็น power mix นะครับ power mix ไอของ Pro Plus นะครับผม Pro Plus ก็จะมีDelay Echo นะครับผม EQ 7 band นะครับผม ไอ8ไมค์นะครับผม ตัวนี้เป็น power mix นะครับผม ถ้าขับนิ้วขับตู้ 15 นิ้วก็ได้2ใบนะครับผมข้างละใบนะครับตัวนี้นี่ครับด้านหัวมัน นี่ครับ มีพัดลมนะครับมีพัดลมในตัวเป็น power mix นะครับตัวนี้ก็เราขายอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับถูกๆนะครับเป็น power mix นะครับผม ใช้ USB ได้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามีบลูทูธหรือเปล่านะครับผม ครับ ถัดมาก็จะเป็น mix ออโต้ไลท์นะครับไลท์1202นะครับตัวนี้12ไมค์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับผมรุ่นล่าสุดของออโต้นะครับ จะเป็น เอฟเฟกต์แท้เหมือนเดิมนะครับสไตล์รูปแบบใหม่ขึ้นมา EQ ก็จะเป็น EQ 9 band นะครับผม9 band ขึ้นมานะครับระบบ aux monitor อะไรครบเสร็จเบ็ดเสร็จนะครับผมตัวนี้ เราขายกันอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมรุ่น 1202 ราคา 7,000 บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 802 นะมี 2 รุ่นนะครับ 2 ตัวนะครับ สภาพสวยๆนะครับ มีทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตระกูล Light นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Light 802 802 คือเป็นรุ่น 8 ไมค์นะครับ ตัวนี้ 8 ไมค์ก็เราก็ขายอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาท อันนี้จะเป็นสินค้าใหม่รุ่น 140 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 4,950 บาทนะครับ ถัดมาเป็นมือสองนะเป็นมือสองรุ่นน้องเล็กนะครับ รุ่นน้องเล็ก เป็นรุ่น A m x 100นะครับผมA m x 100เอฟเฟกแท้เหมือนกันสองชั้นเหมือนกันครับ เสียงไมค์เสียงพูดไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้หลวงพ่อชอบเหลือเกินครับ <laughs> ท่านว่าเสียงมันเพราะครับ <laughs> เราขายกันอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผม พี่ท่านไหนสนใจก็จัดเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็น mix มือหนึ่งนะครับผมมีมือหนึ่งมือสองแล้วก็มีค่าเข้ากันไปนะครับผม ครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามก็ได้ หรือเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ พวก power amp นะครับเราก็ยังพอมีให้ดูอยู่นะครับ พวก power amp นะครับ พวก นี่เป็นชอบแอมประกอบนะครับ ผมไฟฟ้านะครับ ผม นี่จะเป็นประกอบสวยๆแอมบิดอย่างนี้ครับผมก็ยังมีให้พี่ๆได้ชมกันอยู่นะครับ นี่นะครับ power amp เราก็ยังเหลือเยอะอยู่ที่ว่างๆนี่ก็คือเราขายไปในวันนี้แล้วนะครับอันนี้ว่างๆกันอยู่ นะครับผม ครับร้านเราก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรก็ตามป้ายนี่เลยครับผม 0650738337 นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับรับเหมาผับเหมาบาร์นะครับผม ซื้อเครื่องเสียงนะครับซื้อขายนะครับผมครบวงจรนะครับซ่อมนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะเป็นคลิปรวมเครื่องปรุงนะครับผมทุกอย่าง mix ดิจิตอล driver rack คอม gate นะครับระบบ ของชุดเครื่องปรุงนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผม ครับสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามตามเบอร์โทรนะครับ หรือว่าทาง LINE นะครับผม ทาง LINE ID LINE นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ 0650738337 นะครับผมหรือจะเป็นทาง Facebook ก็ที่ Facebook มือซาวบ้านๆนะครับผม แต่ถ้าจะให้สะดวกก็ติดต่อทางไลน์ดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับผมนี่นะครับสวยๆ ท่านใดสนใจก็ สอบถามหลังไมค์มาแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินนะครับผมให้พัฒนาคลิปให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมจะได้ มา ทำคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีเงินใช้ทุกคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกล โรคนะครับผม นะครับผม สำหรับผมในนามมือซาวบ้านๆนะครับผมผู้บริหารร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ